สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนทุกทุกท่านครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง มาฮอดจอดถึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย ขนาดยามมื้อเช้าเหี่ยแตกเหี่ยแตนร้อนหลาย ได้ลงมาจากรถนะครับพี่น้องไปหาหม้องหลับหม้องนอนเพราะว่า มันร้อน บ่ มันอยู่บ่ได้พี่น้องอยู่เทิงรถบัสขนาดบ่ทันได้เช้าเดะ แต่ว่าร้อนแรง บ่ทันได้มีแดดแหมพี่น้อง แต่ว่าแฮ่งร้อนอยู่เทิงรถ มันอ้าว ฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องมื้อนี้ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 นะครับพี่น้องทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาทำการแสดงอยู่ปากทางบ้านเก่านะครับ พานทอง อมตะจังหวัดชลบุรีนะครับพี่น้องมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่เด้พี่น้อง มาเลยพี่น้องเด้อสถานที่กว้างขวางดีนะครับสถานที่ตรงนี้เคยมาทำการแสดง หลายเทื่อแล้วนะครับมาฮอดจอดถึงแล้ว สิพากัน หาหม้องหลับหม้องนอน สิไปนอนหม้องใดล่ะพี่น้อง กว้างคัก กว้างแหน่แต่ว่าแฮ่งบ่มีแบบว่าต้นไม้ใหญ่ต้นหยังให้พักให้เซา พอได้นอนพอได้พักแหมครับพี่น้อง นี่ โอ้ พู้น พากันนั่งกัน อยู่ข้างรถ ปูสาด นั่งเล่นนอนเล่นข้างรถพี่น้องท่าแต่ว่าคันแดดออกนี่ก็คือ อยู่บ่ได้เดะพี่น้อง นี่ ผู้ตื่นก่อนก็หาอยู่หากินก่อน นะครับ พี่น้องอยู่ใกล้ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปากทางบ้านเก่านะครับ พานทอง อมตะนครจังหวัดชลบุรีนะครับภายในมีร้านกับข้าวอยู่ทางเข้างานพอดีพี่น้อง ร้านกับข้าวอยู่ทางเข้างานพอดี เป็นข้าวราดแกง ถ้าหิวข้าวหิวน้ำก็ คือจวดจ๊าดฟาดบึ้มไปกินได้ อากาศดีดีพี่น้องเนาะยามมื้อเช้า แต่ว่าอ้าวอยู่เทิงรถบัสอ้าว ร้อน สิไปหาหม้องหลับหม้องนอน ข้ามไปนอนฝั่งพู้นเห็นอั่นเด็กน้อยพากันข้ามไปนอนฝั่งพู้น สิย่างให้เบิ่งก่อนพี่น้องมีหม้องหลับหม้องนอนบ่ สิข้ามง่ายบ่พี่น้อง เราอย่าลายตาเด้อ รถกำลังหลายเนาะครับพี่น้อง ว่ายามมื้อเช้า แถวนี้เป็นแถวโรงงานอุตสาหกรรม แถวโรงงานหลายเนาะ หาหม่องหลับหม่องนอน รถหลายยามมื้อเช้า ก็เป็น บางหม่องก็เป็นเวลาเลิกงานออกกะ บางหม่องก็เป็นเวลาเริ่มเฮ็ดงาน
ย่างมากับแม่โดมสองคนเนาะ มืดๆ บัดนี้ เออ ยาก ลูกก็หลาย
มาฮอดแต่เช้าอยู่บ่นี่
ฮอดแต่ตี 6 กว่า
เจ๊ตัวก็หอบผ้าห่ม เจ๊ตัวหอบผ้าห่มลงมานอนกับอันแม่โดม ว่าไก่ฮ้อนบัด เลยลงมาพอดี เจ๊ตัวมาเข้าห้องน้ำพอดี ถามว่าพากันไปหานอนไส โอ้ย เด้อพี่น้อง แต่กี้พี่น้องนี่ สถานที่หม่องนี้ แต่กี้เคยมาเล่นเด้ครับหม่องนี้ ไก่จำได้ว่าแต่กี้มารอรับอีหล่า พี่น้องที่ติดตามไก่ก็สิจำได้ ตั้งแต่แรกๆ แต่กี้หม่องนี้มันสิเป็นร้านหมูกระทะเด้พี่น้องนี่ เป็นร้านหมูกระทะ ไก่ได้มากินหมูกระทะอยู่นี่ ไก่ได้ไลฟ์สดอยู่ ตอนนั้นไก่จำได้ แล้วก็มารอรับอีหล่าอยู่นี่ล่ะ มารอรับ ลัดย่างมารอรับอีหล่า ก็ฮับแล้วก็ย่างเข้าไปในงาน ตั้งแต่ตะกี้ มีผู้ใดจำได้บ่ครับ มีไผจำได้บ่ นี่หม่องนี้ตะกี้มันสิเป็นร้านหมูกระทะนะครับ เป็นร้านหมูกระทะ ร้านเนื้อย่างเนาะ ตอนนั้น ไก่ย่างมาเบิ่งสถานที่แล้วไก่ เออ ยังจังจำได้ ตอนนั้น มื้อนั้นถ้าจำบ่ผิดอีหล่าสิใส่ ให้พี่น้องที่ติดตามไก่อีหลีเนี่ย ที่ไก่คิดว่าสิต้องจำได้ล่ะ เอาให้พี่น้องทายดีกว่า ว่ามื้อนั้นอีหล่าใส่ชุดสีหยัง เอา มีผู้ใดจำได้บ่ครับพี่น้อง เอาสถานที่หม่องนี้ ตอนนั้นไก่มากินหมูกระทะอยู่นี่ ไลฟ์สดอยู่นี่ พอดีอีหล่ามาแต่งานหยังน้อ ตอนนั้นไก่ก็จำบ่ได้ จำบ่ได้ว่ามาแต่ไส แต่ว่าจำได้ว่ามารอรับอีหล่าอยู่นี่ล่ะ นี่ สถานที่หม่องนี้ มีใครจำได้บ่น้อนะครับมื้อนั้น แต่ก็ว่าพ้อบอสพอดีอยู่หน้างาน แล้วก็ย่างเข้าไปในงานนำกัน ก็ยังจำได้อยู่ ชุดเป็นชุดสีหยัง เอาพี่น้อง ให้พี่น้องทาย สิมีผู้ใดทายถืกบ่นะครับ สิมีผู้ใดทายถืกบ่ ว่าอีหล่าใส่ชุดสีหยัง เสื้อกับกางเกงเป็นสีเดียวกันเลยพี่น้อง เป็นชุดเดียวกันไหมพี่น้อง เป็นชุดเดียวกัน เป็นชุดกระโปรง ต้องมีคนจำได้แท้ๆ เลยนะครับ ต้องมีคนจำได้แท้ๆ นะครับ ถ้าติดตามไก่อีหลีก็สิจำได้ แต่ว่ามันก็โดนคือว่าล่ะพี่น้องเนาะ หลายๆ คนก็สิจำบ่ได้คือว่าล่ะ แต่ว่าไก่มาเห็นสถานที่มื้อนี้ นึกได้เลย มารอถ่าฮับอีหล่าเข้าไปงานพอดี มื้อนั้น มาฮอดปั๊บกับสักพักก็ขึ้นไปเช็คซาวด์พอดี สถานที่ตรงนี้นะครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ทำการแสดง มื้อนี้ก็คือพุ้นละ หม่องที่ไก่ถ่ายคลิปตั้งแต่แรกๆ มาพุ้นละ เล่นอยู่หม่องหั้นนะครับ หม่องนี้เป็นร้านหมูกระทะเก่า ก็เลยพากันหอบ <laughs> สาดหอบหมอน พากันมานอนมาเข้าเฝ้าพระอินทร์อยู่นี่แหละพี่น้อง มีหม่องพักหม่องเซาเด้ บ่คือบ้านเฮา บ้านเฮายังว่ามีวัดมีศาลานอนเด้พี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้ามานำจั่งซี้ล่ะ งาน กทม. งานชลบุรี ระยองก็สิเป็นประมาณนี้ หาหม่องพักหม่องเซา ชีวิตหมอลำพี่น้อง อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ นอนง่ายๆ ขอแค่ว่าบ่ให้มีแดด และนอนกลางดินกินกลางทรายนะพี่น้อง อยู่ง่ายกินง่ายนะครับ ต้องมีความอดทน ถ้าบ่มีความอดทนก็อยู่ยากเด้พี่น้อง คันผู้สิอยู่ยากกินยากนี่อยู่ยากเด้ ต้องอยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ นี่แหละ ก็พากันนอนอยู่แบบนี้แหละครับพี่น้อง อยู่จั่งซี้ล่ะนะครับ พี่น้องตอบใต้คอมเมนต์นี่เด้อครับเด้อ นะครับ ใครจำได้ ก็คิดว่าสิมีผู้จำได้อยู่ จะได้ก็ต้องมีล่ะ <laughs> เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง ไก่ขออนุญาตเข้าเฝ้าพระอินทร์ซะก่อนนะครับ ตอนนี้คือง่วง ง่วงแฮงแล้วนะครับ เพราะว่าบ่เคยตื่นเช้าปานนี้จักเทื่อ มันอ้าว มันร้อนหลายก็เลยตื่นนะครับ ลูกๆ เต้าๆ ทีมงานก็พุ้นละ กำลังพากันหอบเสื่อหอบหมอน กำลังสิพากันข้ามมา มานอนอยู่ฝั่งพี้นะครับ เพราะว่าฝั่งพุ้นหม่องเวทีตั้งมันนอนบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นเดิ่นกว้างซื่อๆ นะครับ เอาซั่นล่ะครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ